กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกด้านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกๆท่านเด้อ กับมื้อนี้ก็ สิพากันเตรียมไป สวรรค์พี่น้องเอ้ย ไปซื้อ ข้าวซื้อของพี่น้อง มาเพื่อจัดงานผูกแขนของ พ่อตาแม่ยายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เป็นหมอก คุนัวพี่น้อง <coughs> อยู่บ้านของแม่น้องแว็กพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้ตอนเช้าอยู่พี่น้องตอนนี้ งานเช้าก็หากระตื่นพี่น้องหากระจัดห่านพี่น้อง แม่น้องแว็กก็ออกมา ซอยลูกซอยหลาน
พี่น้องสบายดีทุกๆคนเด้อสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่น้องเบกด้ากับบ่าวเบนกะ สิไป ตลาด สวรรค์ ไปหาซื้อเครื่อง <laughs> ซื้อเครื่องซื้อของมาเกี่ยมใส่งานผูกแขนของพ่อกับแม่เลยพี่น้อง กะสิไปกับพี่สาวแล้วก็พี่เขย เดี๋ยวไปรอ ชม ในคลิปแบบต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิ ซื้ออย่างแน่เขาสิได้อย่างแน่นะพี่น้องกันมื้อนี้ก็ อากาศมัน <laughs> ไอ้น้องไปบ้ากันหน่อยนึงพี่น้องหน่อยนึง <laughs> ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศฮ้อนบรรยากาศดีๆยามเช้าเขาก็เลย เขาก็เลยแต่งตัวนิดนึง
บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ก็สิมีหมอกเป็นหมอกลงเป็นนั่นโคนัวโคนัวนั่นหนึ่งเนาะทาง แถวเขต
วุ่นกับการ จัดฮ้าน เปิดฮ้านช่วยหลานสาวพี่น้อง
ถึงปัดถึงจัดพี่น้อง ก็มารอเบิ่งพี่น้องว่าสิไปจักคนนะพี่น้องเนาะ ไปไปได้ก็มารอลุ้นรอชมเบิ่งพี่น้อง อ่าตอนนี้กำลังสิเตรียมลงสวรรค์พี่น้อง ก็ก็หลายคนพี่น้องสิไปนำพี่น้อง แต่ว่า บ่เป็นก็สิได้นั่งข้างนอกพี่น้องเพราะว่าคนเต็มข้างในพี่น้อง นั่งข้างนอกชมบรรยากาศไปเลยพี่น้องเพราะว่าอากาศก็ดีพี่น้องเป็นแบบครึ้มๆพี่น้องมื้อนี้ ก็หลายคนเนี่ยสิไปก็เลยทางในเต็มพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไปตลาดกันเด้อ
พี่น้อง อ่าตลาดสวรรค์นี่นะ
ไปพอกันอยู่อยู่ตลาดสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ ไปเราลุ้นกันว่าเฮาสิได้อีหยังแน่มา กันใส่งานของแม่เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องว่าเป็นเพิ่นที่นั่งทางนอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางในมันเต็มแล้ว
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดเซโนแล้วพี่น้อง ฮอดเมืองเซโนพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่เซโนพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้ก็คนก็เป็นปีใหม่ลาวพี่น้องคนก็ <coughs> ผูก ไปกลับบ้านกลับช่องพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะเดินทางก็ให้ปลอด ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านเด้อ ขับรถใช้ถนนเนาะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ บ่ว่าสิ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ที่เข้ามาชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางเบิดสุผู้สุคนเด้อกลับ กลับบ้านในมื้อนี้ก็เนาะ ขอให้เมื่อฮอดบ้านถึงหม้องถึงบ่อนเบิดสุผู้สุคน ก็ก็ยังอยู่เซโนพี่น้องเพราะว่า สิได้เข้าสวรรค์พี่น้องเซโนสิบ่ได้เข้าพี่น้อง ต้องเป็น มื้อหน้าเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเครื่องอยู่สวรรค์นี่ จะถูกกว่าทางเซโนอยู่พี่น้อง ก็เลยป้าลุงเพิ่นอัน พี่สาวแม่น้องแวกเนาะเพิ่น มีหม้องเคยซื้ออยู่สวรรค์พี่น้องเอ้ยก็เลยไปซื้ออยู่หั้น คนก็สิบางแหละพี่น้องทางเซโนเพราะคนก็กลับบ้านกลับเมืองหลายพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นตลาดเซโนพี่น้องก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าตลาดปากซ่องพี่น้อง เพราะว่าสินค้าทางนี้ก็สิดีกว่าทางนั้นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้โจมตีทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ตัดสินด้วยตาพี่น้องว่าการวางสินค้าการจำหน่ายสิ่งจำหน่ายของแต่ละชิ้นก็บ่คือกันพี่น้องเพราะว่าทางนี้สิใหญ่กว่าพี่น้องเอ้ย สำหรับว่าเบนถ้าว่า ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเฮามันก็ต้องเว้าอยู่ตามความจริงพี่น้อง ว่าใหญ่ก็ก็ว่าใหญ่พี่น้อง บ่ได้ไปโจมตีสินค้าของไผพี่น้อง ก็หมายถึงว่าความพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ อืมความเจริญ ก็สิทางนี้สิสิสิ เจริญกว่าพี่น้องเดินทางนั้นพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเส้นทางลงสวรรค์พี่น้องตัวนี้ เสียงลมอาจสิรบกวนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง จะถ่ายบรรยากาศทั้งนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เป็นบรรยากาศรอบๆทางลงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็ระยะทางก็ประมาณห้า ประมาณสี่สิบ กิโลห้าสิบกิโลเลยพี่น้อง ถ่ายทางหน้าบ่ไหวพี่น้องลมแห้งพี่น้องลุงเพิ่นแล่นรถไวพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าลมเฮ็ดพัดให้พัดกล้องก็เลยมันเสียงมันปนเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจสิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้ง อุบลทั้งขอนแก่นทั้งสารคามทั้งร้อยเอ็ดเนาะ ทั้งนนท์ เอฟ ซี ทั้งโคราชทั้งต่างประเทศเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เป็นเบิดสุสุสุขุสุคนเด้อ เนาะ ป่าดงพี่น้องเอ้ยทางนี้ ยังเป็นดงหลายพี่น้องทางลงสวรรค์พี่น้องแต่ว่าเป็นที่ดิน บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ทันมีโครงการปลูกอ้อยปลูกมันพี่น้อง ยังเป็นดินลัดดินหลวงอยู่พี่น้องดินตอนนี้ ก็ยังกว้างสมควรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิฮอดสวรรค์แล้วพี่น้อง นี่ทางกระทะดิงหั่งพี่น้องตัวนี้ทางกระทะดิงหั่ง นี่ก็เป็นศูนย์รวมพี่น้องของตลาดส่งออกในภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็มีอยู่ในลาวพี่น้องตัวนี้ เป็นหม่องสินค้าส่งการส่งออกส่งเข้าไทยลาวต่างประเทศพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไทยประเทศจีนพี่น้อง เกาหลีเวียดนามพี่น้อง บรรยากาศทางมาสวรรค์ก็อยู่ประมาณนี้เลยพี่น้องก็สวยแบบธรรมชาตินะพี่น้องเอ้ย ก็จะให้เบิ่งเนาะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนพี่น้อง ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะอยู่ทางฝั่งไทยบ่บ่ บ่ทั้งบ่ได้ผู้ บ่เคยมาสะหวันนะเขตพี่น้องก็บ่เป็นก็สิได้ ถ่ายเป็นรีวิวระยะทางให้เบิ่งพี่น้อง แล้วก็นั่งในรถเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่สะดวกคือแบบเรา เดินย่างไปนำถ่ายไปนำพี่น้อง ในรถมันก็สิเสียงรบกวนแหน่ก็สิ ภาพก็สิไวแหน่พี่น้อง โอ้ยรถพี่น้องเอ้ย มาเขามาฮอดสวรรค์พี่น้อง ฮอดตัวเมืองสวรรค์แล้วพี่น้อง นี่เป็นเอเชียเทคพี่น้อง ห้างในแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย มีหม้องเดียวในสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวเมืองของสะหวันนะเขตพี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นตลาดสะหวันนะพี่น้อง ตลาดสะหวันไซ อ่าเด้อ แค่แล้วรถก็บ่เฮิงพี่น้องประมาณ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไปก็นอนก็ได้ก็ได้ ประมาณชั่วโมงประมาณห้าสิบปลายนาทีพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็เข้ามาในตลาดเลยพี่น้อง คนหลายพี่น้องตลาดสะหวัน
หมูผักเครื่องก็ได้บ่คุณชาวโลก
เป็นตลาดใหญ่เลยพี่น้อง อาหารทะเลพี่น้อง หอยแครงหอยคาง
อาหารทะเลพี่น้อง
เป็นกุ้งเป็นหมึกพี่น้องเอ้ย หอยนางรมสดๆเลยเนาะ
เออหอยนางรม มันก็คือเห็นได้ทางฝั่งเฮาเนาะ
อืม
ไปเราชมกันว่าเขาสิได้อีหยังแน่นะพี่น้องเนาะตามกันมา
โอ้ใหญ่เลยเด้อพี่น้องตลาดสะหวันพี่น้องเป็นตลาดนี่ก็เป็นโซนของอันนั้นพี่น้องเป็นหม่องว่าแหล่งใหญ่ในสะหวันนะเขตก็แม่นพี่น้องเพราะว่าผู้คนก็มาเอามาในบ่อนเดียวนี่พี่น้องไปขายต่อต่อกับพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดขนส่งก็ว่าแม่นพี่น้องตลาดส่งออกก็คือแบบว่าแถวตลาดไทตลาดนครปฐมประมาณนี้แหละพี่น้องกว้างพี่น้องเอ้ยทางนี้ที่เป็นโซนของผักพี่น้องป๊าดมะเขือพี่น้องเอ้ย
ป้าเพิ่นซื้อต้นหอมพี่น้องต้นหอมต้นหอมกะกิโลละสิบหกพันพี่น้องเพิ่นไล่ให้โลละสิบหกพันเพิ่นบ่ก็เป็นเงินกีบไปเท่าไหร่วะประมาณตั้งสามบาทเอ้ยประมาณสี่สิบปลายบาทเนาะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะสลัดโลแล้วผักหอมรวมกับต้นหอมเพิ่นเอาอยู่สองโล
สองโลร้อยหนึ่งบ่สองโลสามสามสิบ
แม่น้องแมกดากะนั้นรายการจุดรายการ
อันนี้ก็สิเป็นการพี่น้องเป็นรีวิวของตลาดสะหวันนะเขตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเขาสิได้หยังก็ท่าลุ้นท่าชมเบิ่งในคลิปหน้าพี่น้องอ้าวก็ยังอยู่ตลาดคือเก่าพี่น้องบ่ทันได้ไปได้มาทางใดพี่น้องซื้อเครื่องบุกพี่น้องกำเฮานี่ก็จะผมสมมาฟ้าควรแหละพี่น้องเพราะว่าหน้าที่ก็หลายเลยพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องมาซื้อขนมจีนพี่น้องโลละสามสิบบาทขนมจีนพี่น้อง
ห้าหมื่นนะ
เอาจากหมื่นนี่นะเฮ้ยบัดนี้
ห้าหมื่นเนาะ หลายประเทศที่นะ
ห้าหมื่นหกสิบกิโลพี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดนั่น คือว่าแบบนั้น เอาเฮ็ดนั่นเฮ็ดบ่ใหญ่ก็คือแบบใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเราได้เฮ็ดแล้วนะพี่น้องเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อพี่เพื่อน้องนะมันก็บ่ยาก
ก็เอาไปหลายเลยพี่น้องย่านไปว่าบ่พอแขกคนมาในงานพี่น้องมาซอยงาน ก็ให้เลี้ยงให้เหลือเกลือให้อิ่มนะพี่น้องเนาะบ่อย่า ก็ก็ก็เฮ็ดส่ำเฮามีแหละพี่น้อง
ก็บ่มี <laughs> บ่มีประเด็นเฮ็ดทางนี้แต่มันนั่นนี่เนาะรับขวัญปีใหม่เพิ่นว่าซั่นซะเพิ่นนั่น
โดย ให้พี่ให้น้องกินได้เต็มอิ่มพี่น้อง มาในงานเพิ่นยังบ่เว้าเฮาว่าบ่ได้กินนั่นกินนี่พี่น้อง ก็เฮ็ดส่ำให้เห็นพี่น้องให้เห็นเบิดทุกอย่าง ก็สิเป็นเนื้อเป็นกระปอกกระปุ้นก็ให้ทั่วถึงพี่น้องแขกมาในงานพี่น้องเอ้ย คนก็สิหลายประมาณนี้พี่น้องตลาดสวรรค์ไซพี่น้องเอ้ย ขายก็ขายแบบเครื่องทั่วไปแบบคือฝั่งนั่นแหละพี่น้องเป็นผักเป็น ต่างๆนะพี่น้องนานาเครื่องใช้ของซอยพี่น้อง ของอยู่ของกินพี่น้องเต็ม โอ้ยใหญ่ คนมาขอเงินพี่น้องเอ้ย